จุบันนะคะ กปภ.กำหนดให้ลงทุนในทองคำได้ในสัดส่วนสูงสุดที่เท่าไหร่อะค่ะ
ครับในปัจจุบันนะครับกองทุนของกปภ.นะครับให้เลือกให้สมาชิกเนี่ยสามารถเลือก เปอร์เซ็นต์ในการลงทุนได้ไม่เกิน สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับทั้งในส่วนของที่เป็น เงินใหม่แล้วก็ตัวเงินปัจจุบันด้วยนะครับ
ค่ะ แล้วก็ทำไมถึงต้องจำกัดการลงทุนในทองคำเพียง สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะคะ
จริงๆแล้วเนี่ยมันเรากองทุนของเรานะครับไม่ไม่ได้จำกัดเฉพาะทองคำอย่างเดียวครับจึงมีตราสารหนี้ต่างประเทศแล้วก็อสังหาริมทรัพย์ด้วยที่มี product limit นะครับเราเรียกภาษาอังกฤษว่า product limit หรือข้อจำกัดในการเลือกสัดส่วนการลงทุนนะเนื่องจากว่าทางกลต.ครับมอง การลงทุนในตราสารหนี้ต่างประเทศนะครับกองทุนสินค้าโภคภัณฑ์หรือทองคำนะครับแล้วก็กองทุนอสังหาริมทรัพย์เนี่ยมันมีความเสี่ยงสูงนะครับคือถ้าวัดเป็นระดับเนี่ยยังมากกว่าหุ้นเลยนะครับ หุ้นเนี่ยอยู่ความเสี่ยงแค่ระดับหกนะครับทองคำ กับอสังหาริมทรัพย์เนี่ยนะครับอยู่ถึงระดับแปดนะครับเพราะฉะนั้นการลงทุนในทองคำเนี่ยมันเป็นการลงทุนที่ไม่มีผลตอบแทนอย่างอื่นในรูปแบบเงินปันผลด้วยนะครับเพราะฉะนั้นความเสี่ยงก็เลยสูงกว่ามันขาด opportunity ในการไปลงทุนเพื่อให้ได้ผลประโยชน์กลับมาเนี่ยทางกลต.ก็เลยมองว่ามันมีความเสี่ยงค่อนข้างสูงนะเพราะฉะนั้นเขาก็เลยแคปในเรื่องของกองทุนสำรองชีพซึ่งเป็นกองทุนระยะยาวเนี่ยให้ลงทุนได้แค่ แม็กซิมัมครับเขาได้ถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าถ้าเราให้สมาชิกเลือกเต็ม สิบห้า เนี่ยนะครับสมาชิกใส่เงินเข้ามาอีกเนี่ยมันก็จะไม่สามารถไปลงเพิ่มได้อีกนะครับ เพราะว่ามันเต็ม limit นะครับการที่มันเต็ม limit เนี่ยเราต้อง inject ไปที่อื่นนะครับไปลงทุนในอื่นนะครับเพราะนั้นเราก็เลย cap ขั้นต่ำไว้ที่ สิบสอง นะเผื่อว่าทองคำมีผลตอบแทนเข้ามานะครับหรือว่ามันขึ้นไปเรื่อยๆแบบณปัจจุบันเนี่ย อ่ามันก็ทำให้สัดส่วนของ อ่าทองคำเนี่ยเพิ่มเข้าไปได้เองนะครับเพิ่มเข้าไปได้โดยที่ ระยะยาวหน่อยก็ไม่ต้องไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะได้ไม่เกินกฎของกลต.
และทำไมการเลือกสัดส่วนการลงทุนในทองคำ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ในตอนแรกอะค่ะ เมื่อเวลาผ่านไปอะทองคำจะมีสัดส่วนเติบโตมากกว่า สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะคะ
ครับผมอย่างที่ทราบกันดีนะปัจจุบันนะครับ ถ้าเอาเป็นปัจจุบันเลยนะครับในปีนี้ที่ผ่านมาเนี่ยกองทุนที่ลงทุนในหุ้นก็ก็ร่วงนะครับตอนนี้ตราสารทุน ในประเทศเนี่ยผลตอบแทนร่วงไปเกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับมันก็ทำให้สัดส่วนนะครับกองทุนทองคำก็เพิ่มขึ้นไปเองด้วยอันหนึ่งแล้ว อีกอันหนึ่งสวนทางเข้าไปอีกเนี่ยกองทุนของทองคำเนี่ยราคาทองคำของเราในปีนี้ของไทยในปีนี้ขึ้นไปเกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ กันขึ้นแบบขึ้นเยอะมากสมควรนะครับในหกเดือนแรกเนี่ยก็ทำให้สัดส่วนนะครับมันเบ้ไปจากสิ่งที่เราเลือกไว้ในแต่แรกนะครับมูลค่ามันเพิ่มขึ้นทางกับการตราสารทุนในประเทศถ้าสมาชิกเลือกไว้นะครับมันก็ได้หลุดลงด้วยหรือมันลดลงด้วยนะครับมูลค่าลดลงก็ทำให้ มูลค่าของทองคำในภาพรวมของสมาชิกเนี่ย เติบโตขึ้นมาเกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับอาจจะเกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ได้
แล้วทำไมจึงลงทุนในทองคำได้ไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตล่ะคะ
อย่างที่เมื่อกี้ผมเรียนให้ทราบนะครับก็คือว่า นโยบายที่เรามีอยู่ทั้งหกนโยบายเนี่ยครับมันมีอยู่สามนโยบายที่กลต.เขามองว่าเป็น ความเสี่ยงสูงนะครับ ก็เลยกำหนด Product Limit นะครับหรือสัดส่วนที่สมาชิกสามารถเลือกลงได้นะครับ อันนี้เป็นตัว Product Limit ตัวเปอร์เซ็นต์ตามเกณฑ์กลต.เลยนะครับว่าตราสารหนี้ต่างประเทศนะครับคุณลงทุนได้ไม่คือ เลือกลงทุนได้แหละ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับเต็มที่ที่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ แต่เมื่อมันเติบโตต้องไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้เป็น Product คุณต้องมี สัดส่วนณปัจจุบันเนี่ยนะครับของตราสารหนี้ต่างประเทศไม่เกิน สิบห้า ทองคำก็เช่นเดียวกันไม่เกิน สิบห้า นะครับแล้วก็อสังหาริมทรัพย์เฉพาะตัวมันนะไม่เกิน สามสิบ แต่ถ้าคุณมี สามอันนี้รวมกันอยู่ด้วยนะครับจะต้องแบ่งออกเป็นตรงหมายเหตุข้างล่างครับก็คือว่าทองคำถ้าคุณมีทองคำกับตราสารหนี้ด้วยกันนะครับสองนโยบายเนี้ยคุณมี Product Limit แค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือคุณจะเลือกยังไงแล้วแต่นะครับต้องไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เวลามันเติบโตขึ้นมาแล้วนะครับถ้ามันเกินเติบโตเกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ก็เงินใหม่ที่เข้ามาเนี่ยมันก็จะไม่ลงกองนี้แล้วมันก็จะไปลงที่อื่นเดี๋ยวเราบอกให้ทราบลงที่ไหนนะครับ
และจากการที่สมาชิกเนี่ยมีการขอเพิ่มการลงทุนในทองคำนะคะ จากเดิม สิบสองเปอร์เซ็นต์ เป็น สิบสามเปอร์เซ็นต์ การกำหนดให้ลงทุนในทองคำไม่เกิน สิบสามเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตเนี่ยดีอย่างไรคะ และ
ในปัจจุบันอย่างที่ทราบกันดีว่าทองคำขึ้นมาโอ้โหราคาขึ้นมา สองสาม ปีติดเนี่ยขึ้นมาค่อนข้างเยอะเลยเพราะฉะนั้นทองคำก็เป็นหนึ่งในสินทรัพย์ที่มี เขาเรียกอะไรฮะเอ่อมีมูลค่านะครับแล้วก็มีเอ่อสภาพคล่องที่ดีนะครับเหมาะกับการลงทุนระยะยาวเพราะฉะนั้นถ้าเพิ่มเป็น สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับตามแม็กซิมัมที่เราให้ไว้นะครับคุณก็เหมือนกับว่าคุณสะสมทองคำได้มากขึ้นนะครับในในพอร์ตการลงทุนกองทุนสำรองชีพของท่านเองนะครับได้
อยากทราบว่า Prorate เนี่ยคืออะไรนะคะ แล้วก็อยากให้ช่วยยกตัวอย่างด้วยค่ะ
การ prorate ก็จะหมายความว่าอย่างนี้ครับสมมุติอย่างที่บอกเมื่อกี้สัดส่วนทั้งหมดของเงินปัจจุบันเนี่ย มีทองคำเกินก็คือ สิบหกเปอร์เซ็นต์ เกิน สิบห้า ใช่ไหมครับเพราะนั้นเงินใหม่จะนำส่งเข้ามาในทองคำอีกไม่ได้แล้ว ทีนี้นโยบายที่เราเหลือเนี่ยเราจะมีตราสารหนี้ไทยกับหุ้นไทย นะครับเราเลือกไว้ที่สัดส่วน เอ่อ เจ็ดสิบ ยี่สิบ เรียกว่าที่สัดส่วน เจ็ดสิบ ยี่สิบ เพราะนั้น สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เราจะเลือกแล้วไปลงทองคำในเงินใหม่เนี่ย เราต้องเอามาแบ่ง prorate ตามสัดส่วนเกณฑ์ เจ็ดสิบ ยี่สิบ แต่นั่นมันไม่ครบร้อยใช่ไหมครับเราก็ต้องทำให้มันเต็มร้อยก่อน โดยการที่เอา ยี่สิบ นะครับหารด้วย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็คูณด้วย สิบเปอร์เซ็นต์ ของ อัตราส่วนทองคำมันก็จะได้ สองจุดสองสองเปอร์เซ็นต์ นะครับทองเอ่อฝั่งตราสารทุนไทยที่เรียกว่า เจ็ดสิบ นะครับมันก็ต้องเอา สิบเปอร์เซ็นต์ ของ กองที่ เงินใหม่ที่นำเข้ามานะครับ คูณด้วย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์หารด้วย เก้าสิบ นะครับ มันก็จะได้ เจ็ดจุดเจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ ก็คือแบ่งไป prorate ตามนี้ตามอัตราส่วนที่เราเลือกไว้ในการลงทุน นะครับ มันก็จะเข้าไปเป็นแบบนี้ไป อีกการหนึ่งนะครับ ในกรณีที่คุณสมาชิกมีทั้งสามนโยบายเลย นะครับ ทั้งสามนโยบายตอนแรกเราเลือกไว้ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทองคำตราสารหนี้ สองเปอร์เซ็นต์ อสังหา สิบสองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมันเท่ากับ เอ่อ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ตอนแรกเลือกก็ไม่มีปัญหาอะไร เพราะเราเลือกประมาณนี้ไม่เกินแม็กซิมัมด้วยนะครับ แต่พออยู่ๆไปครับนานไปหรือว่าอันนี้เราพูดว่ากุมภาพันธ์นะครับ อัตราส่วนมันเปลี่ยนแปลงไป ทองคำขึ้นมากเลย มาเป็น สัดส่วนปัจจุบันที่ สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับหนี้ต่างประเทศเป็น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ อสังหาอาจจะลดลงจาก สิบสอง หรือ สิบเอ็ด แต่เมื่อสามอันบวกกันนะครับ มันเกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือมันได้ สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเงินใหม่มันจะไม่เข้าแล้วนะครับ เงินใหม่ไม่เข้า เพราะว่า product limit อย่างที่ผมบอกมันเต็มแล้ว นะครับ เข้าอันไหนมันก็เกินหมดนะครับ เพราะฉะนั้นเกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ เงินใหม่ที่เข้ามา สิบเปอร์เซ็นต์ ในทองคำ นะครับ ก็จะกระจายไปอีกในการ สิบเปอร์เซ็นต์ ทองคำใน เอ่อ สองเปอร์เซ็นต์ อสังหา โทษที สิบสองเปอร์เซ็นต์ อสังหา แล้วก็ สองเปอร์เซ็นต์ ที่ตราสารหนี้เนี่ย ก็เอาเงินนั้นมารวมกันครับ มันจะได้ทั้งหมด ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ก็เช่นเดียวกันมองว่า ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะ เราไปเลือก อ่า ตราสารทุนไทยกับ หนี้ไทยอยู่ ตราสารทุนไทยเราเลือก ห้าสิบ ตราสารหนี้ไทยเราเลือกอยู่ ยี่สิบหก นะครับ เพราะฉะนั้นสัดส่วนที่มันจะกระจายลงไปก็จะไป prorate ในตราสารหนี้ไทยกับหุ้นไทย นะครับ โดยการเอามาแบ่งสัดส่วน นะครับ ตามสัดส่วนที่เราถือที่เราเลือกไว้แต่แรกก็คือหุ้นไทยเรามี ห้าสิบ เราเลือกไว้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ที่มาคือ ยี่สิบสี่ นะครับ มา ยี่สิบสี่ แล้วคูณกับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เราเลือกหุ้นไทย แล้วก็หารด้วย เจ็ดสิบหก นะครับ เพราะนั้นมันมีสัดส่วนที่เหลืออยู่แค่นั้น มันก็จะออกมาเป็น สิบห้าจุดเจ็ด เก้า นะครับ สิบห้าจุดเจ็ดเก้า เช่นเดียวกันกับ ที่จะไปลงหนี้ไทยนะครับ มีสัดส่วนที่ไม่ลงไม่ได้อยู่ ยี่สิบสี่ นะครับ เราเลือกหนี้ไทยไว้ ยี่สิบหก นะครับ ก็เอามาคูณกันหารด้วยสัดส่วนเต็มก็คือ เจ็ดสิบหก มันก็จะได้อยู่ แปดจุดสองหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้น จาก สิบเปอร์เซ็นต์ มันก็จะถูกแบ่งเป็นแบบนี้ ไอ้โทษทีจาก ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ครับ มันก็ถูกแบ่งเข้าไปในหุ้นไทย สิบห้าจุดเจ็ด กว่านะครับ จุดเจ็ดเก้า แล้วก็หนี้ไทยอยู่แค่ แปดจุดสองหนึ่ง นะ เพราะฉะนั้นเงินทั้งหมดก็จะถูกกระจายลงไปลงทุนตาม สัดส่วนหรือการ prorate แบบนี้นะครับ Product Limit จะไม่มีการ inject ส่วนที่เกินไปใน Product Limit ที่ไม่เกินนะครับ เพราะมันอาจจะทำให้เกิน เพราะอาจจะทำให้เกินเราก็ต้องมาคิดซ้อนอีกทีหนึ่ง นะครับ เพราะฉะนั้นจึงในการอัดฉีดเข้าไปแล้วในการอัดใส่เงินเข้าไปใหม่นะครับ ตัวไหนเกินอ่ะขั้นแรกก่อน ถ้าตัวไหนเกินคอมพิวเตอร์จะว่าตัวไหนเกิน เกินแล้วลงไม่ได้ มันจะโยกไปในนโยบายที่เหลือที่ไม่มี Product Limit นะครับ ในกรณีนี้คือมีหุ้นไทยกับหนี้ไทย เพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ของทองคำมันเกินตัวอื่นไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ จะไปลงใน หนี้ไทยกับหุ้นไทยโดย prorate สัดส่วน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตามที่สูตรเมื่อกี้ Product Limit จะไม่มีการ inject สมมติว่าอย่างที่บอก สามอันรวมกันไม่เกินสามสิบ แต่ทองคำมันเกินสามสิบอยู่อันเดียว โทษทีทองคำมันเกินสิบห้า สมมติทองคำมันเป็นยี่สิบ อสังหามันแค่ห้า ตราสารหนี้ ต่างประเทศ ไม่มีเลยด้วยอ่ะไม่มีนะครับทองคำมันเกินไปแล้วสิบห้าเต็มไปแล้วแต่สามของอันรวมกันไม่เกินสามสิบ เงินใหม่ที่นำส่งมาส่งทองคำไม่ได้เพราะทองคำเกินสิบห้าไปแล้ว เพราะนั้นเงินใหม่ก็จะต้องใส่ลงไปในตราสารหนี้ไทยหรือหุ้นไทยเท่านั้นที่ยังเหลืออยู่นะครับ มันก็จะ dilute อะไรของมันไปเรื่อยนะครับ มันสัดส่วนที่เข้าไปมันอาจจะไป dilute ตัวอื่นหรือว่าทองคำไม่เข้าตัวอื่นขึ้นมามันก็ทำให้ทองคำน้ำหนักมันลดลง เดือนหน้าเข้าได้ถ้า product limit มันมันผ่านได้ครับ มันก็จะ dilute อะไรของมันไปเรื่อยนะครับ มันสัดส่วนที่เข้าไปมันอาจจะไป dilute ตัวอื่นหรือว่าทองคำไม่เข้าตัวอื่นขึ้นมามันก็ทำให้ทองคำน้ำหนักมันลดลง เดือนหน้าเข้าได้ถ้า product limit มันมันผ่านได้ครับ มันก็จะ dilute อะไรของมันไปเรื่อยนะครับ มันสัดส่วนที่เข้าไปมันอาจจะไป dilute ตัวอื่นหรือว่าทองคำไม่เข้าตัวอื่นขึ้นมามันก็ทำให้ทองคำน้ำหนักมันลดลง เดือนหน้าเข้าได้ถ้า product limit มันมันผ่านได้ครับ มันก็จะ dilute อะไรของ
อยากให้ช่วยเปรียบเทียบอะค่ะ เงินนำส่งกรณีที่ไปลง นโยบายตราสารหนี้กับในกรณี ใหม่ก็คือจะไปลงใน Prorate เนี่ยว่ามันมีความแตกต่างกันยังไง มีข้อดีข้อเสียยังไงคะ
อ่ะครับผมได้นะครับในในของในปัจจุบันนี้ครับปัจจุบันนี้เรา เอาเงินที่ไม่สามารถไปลงใน Product Limit ได้เนี่ยใส่ลงไปในนโยบายตราสารหนี้ เพราะว่าเราเราคิดว่าในอดีตเราคิดว่าตราสารหนี้มีความเสี่ยงน้อยสุด นะครับสมาชิกก็น่าจะสบายใจได้ว่ามันไม่ได้ลงไปทางอื่นมันลงไปในความเสี่ยง ค่อนข้างต่ำ แล้วก็ในเดือนถัดไปสมาชิกอาจจะไปปรับสัดส่วนใหม่เองก็ได้อีกนะครับเพราะเราปรับสัดส่วนเองได้อยู่แล้วโดยโดยเราทำเป็นได้เป็นรายวันอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้น การที่ลงในตราสารหนี้มันก็ safe zone นะครับมันไม่ได้เอาไปใส่ตรงอื่นที่มันอาจจะไม่สบายทำให้สมาชิกไม่สบายใจคือไปใส่ในหุ้นหรืออะไรต่างๆนะครับ แต่การ prorate อันใหม่ของเราก็มองอย่างที่เมื่อกี้ผมเรียนทราบแล้วอันหนึ่งก็คือว่า ถ้าสมมติสมาชิกไม่ได้เลือกตราสารหนี้ มันก็ไม่รู้จะใส่ในไหนถูกไหมเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกครับว่า มันอาจจะทำถ้าเราไปใส่ในสารตราสารหนี้อย่างเดียวแล้วใส่เรื่อยๆใส่ไปเรื่อยๆนะครับ นโยบายที่สมาชิกเลือกมันอาจจะเพี้ยนไปได้เร็วกว่าส่วนอื่นก็ได้ สมาชิกอาจจะไม่มีความตั้งใจจะลงในตราสารหนี้มากขนาดนั้น เพราะเราอยากไปลงในหุ้นในสัดส่วนแบบนี้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเงินกองทุนที่ไม่ได้ไม่ได้ลงใน product limit หรือไม่ได้ลงทองคำเอาไปยัดในตราสารหนี้อีก มันก็ทำให้ ความเสี่ยงที่สมาชิกรับได้เนี่ยมันน้อยลงไปเรื่อยๆที่สมาชิกอาจจะบอกว่าสมาชิกอยากจะรับในสัดส่วนที่หุ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือหุ้น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ดีอัดเข้าในตราสารหนี้อย่างเดียวทำให้ไอ้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ กองหุ้นของเรามันมันน้อยลงทำให้หาผลประโยชน์ได้น้อยลง เพราะฉะนั้น การที่เราเอาไป prorate ในทุกนโยบายที่สมาชิกเลือกเนี่ยมันทำให้ สัดส่วนในปัจจุบันของสมาชิกเนี่ยได้เกลี่ยออกไปครับเกลี่ยออกไปตามสมาชิกเลือกความเสี่ยงนะครับเลือกยอมความเสี่ยงที่เกลี่ยออกไปตามนั้นมันก็ไม่ได้ผิดกับความต้องการของสมาชิก นะครับที่เลือกตราสารต่างๆไว้แบบนั้น นะครับถ้าเราไปใส่ในตราสารหนี้อย่างเดียวก็แสดงว่าตราสารหนี้ก็จะโตเบี้ยวๆไปเรื่อยๆเบี้ยวเบี้ยวแบบในในภาพรวมคือมากขึ้นเรื่อยๆ นะครับส่วนอื่นก็จะโดนบูดเบี้ยวไปไม่ใช่เหมือนกับนโยบายที่สมาชิกเลือกไว้แต่แรก นะครับ ข้อดีของมันของการ prorate อีกอันหนึ่งก็คือ สมมุติว่าเราไปลงในหุ้นด้วยใช่ไหมครับหุ้นตอนนั้นตกแล้วก็ซื้อของได้ถูกลงด้วยเหมือนกัน นะฮะเพราะนั้นเราอาจจะได้ส่วนต่างจากตรงนั้นมาด้วยเหมือนกันการลงทุนในความเสี่ยงสูง ถ้านโยบายนั้นขึ้นมันก็อาจจะทำให้ผลตอบแทนกลับมาได้โดยเร็วด้วยเหมือนกัน นะครับไม่ใช่ไปลงตราสารหนี้อย่างเดียวได้ได้เปอร์เซ็นต์หนึ่งอะไรเงี้ยนะ นะครับ เพราะฉะนั้นก็ก็มีข้อดีข้อเสียแต่บอกว่าป้องกันว่าสมาชิก ถ้าไม่ได้เรื่องตราสารหนี้เลยเนี่ยไม่รู้จะไปลงในไหนไปลงไม่ได้เลยเนี่ยมันมันมีปัญหามากกว่าดีกว่านะครับ